หน้างานนะครับ ช่วงทางเข้านะครับ ก็จะเป็น เจ้าหน้าที่ที่มาดูแลนะครับ อันนี้เขาให้ช่วยโปรโมท ทีมเขานะ ตอนนี้บรรยากาศคนเข้านะฮะ อันนี้มาจากทีมที่ไหนครับ ของทีมไหนครับ อันนี้เป็นทีมจากที่ไหนมาดูแล
ทีมทีมจากโคราชเลยครับ
โคราช เป็นเป็นหน่วยของอะไรครับ เป็นเป็นกาดใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่าเป็นกาด อันนี้วันนี้มากี่นาย วันนี้มากี่นาย
มาสิบนายครับ
สิบเยอะนะ อ่าอันนี้เป็นทีมกาดเขามาดูแลความเรียบร้อยนะครับ มากันก็ประมาณสิบคน ใส่ชุดดำนะ ที่เขาให้ช่วยโปรโมททีมเขาหน่อย เอาไปดูบรรยากาศคนซื้อบัตรนะครับ นี่คือคนบรรยากาศคนมาซื้อบัตรเยอะนะขณะคนเข้าไปประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบแล้ว เสียงดนตรีอาจจะไม่ค่อยชัดเพราะว่า อันนี้มันอยู่ใกล้สังกะสีมันบัง มาเก็บบรรยากาศคนเข้างาน คนมาดึกเนาะ เนี่ยเยอะแน่นไปหมดเลยครับคนเยอะมากเลยเนี่ย สวัสดีคุณเสนีเสียงยังดีอยู่โอเคนะครับทุกคน ถ้าเสียงดีน่าจะไปต้องอยู่ตรงช่องที่เสียงมันผ่านเข้ามา บัตรร้อยสี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวหาเสียงก่อน อ่าตรงนี้น่าจะเสียงดีกว่า ยี่สิบห้าตลาดเทิดไทยนะครับช่วงนี้ใครจะเข้ามาดูก็เข้ามาได้นะครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาท อ่าเพิ่งเริ่มการแสดงนะครับเพิ่งเริ่มการแสดงเพราะฉะนั้นยังมาทันนะฮะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เข้ามาชมได้นะฮะ อันนี้คนกำลังมาซื้อบัตรกันมาคน มาดึกเนาะ เด็กเข้าฟรีพรุ่งนี้ไลฟ์อีกไหมเดี๋ยว อ่า ถามบอสโจก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นศรีสะเกษจะไม่รู้ผมจะตามไปทุกครั้งที่ผมไปผมจะบอกบอสโจนะครับท่านผู้ชมที่พิมพ์พิมพ์นู่นนี่เข้ามา ผมรายงานตัวตลอดครับว่าผมมานะครับ ผมรู้กฎ และผมก็ขออนุญาตบอสโจนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้เอากล้องใหญ่มาถ่ายนะท่านผู้ชมนะไม่มีภาพ ไม่มีภาพสวยๆ ของน้องอุ้งอิงภาพหล่อๆบอสโจ <laughs> ไม่มีภาพให้บอสโจโพสเนี่ยเพราะว่ามาต่างจังหวัดผมไม่ได้พกกล้องใหญ่มานั้นพกยาก โอ้คนมาเยอะแล้ว จังเลย โอ้คนเยอะ คนเยอะครับท่านผู้ชมมาทางนี้เต็มเลย เยอะเยอะเยอะผมว่าวันนี้เต็มสังกะสีแน่ๆเลยอะ พรุ่งนี้ลาไปรับรถตู้เหรอ อ่า พรุ่งนี้ไปรับรถตู้หรือรับที่ไหนศรีสะเกษเหรอครับ ช่องอื่นยังไลฟ์ใช่ไหม ไลฟ์น่าจะมีช่อง น่าจะมีสามสี่ช่องมั้งเขาไลฟ์อยู่ครับ ผมขี้เกียจคนพิมพ์ผมก็เลยเดินออกมา วันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะครับวันนี้ก็ ช่วงดึกๆทางเพจสาวน้อยนะครับไปชมได้นะครับก็จะมีการไลฟ์นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมก็จะเสนอบอสโจอยู่ให้ผมมาไลฟ์ให้นะครับ ไลฟ์ฟรีไม่ต้องจ้างครับ ดูดิคนโอ้โห นี่ผมยืนท่ามกลางคนเลยเนี่ยดูคนซื้อบัตรดิ อ๋อ บรรยากาศแบบนี้สังกะสีแตกแน่ๆท่านผู้ชมดูคนเข้ามา ไปรับรถตู้ทาสีดูสีทาบ้านอ๋ออ๋อพรุ่งนี้เขาไปศรีสะเกษก็ไปแถวบ้านเอ้าหันมาอีกทีฝั่งนี้เต็มเลย ป๊าด เขารู้เวลานะว่าจะแสดงเวลาประมาณไหน เยอะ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  ผู้จัดผู้จัดอยู่ไลฟ์อยู่โอ้ผู้จัดโชคดีเลยอ่ะวันนี้น่าจะเป็นวันที่ เขาประสบความสำเร็จอีกวันนึงครับเพราะว่าคนเยอะมากครับเดินพลุกพล่านตลาดใหญ่ด้วย อ่าขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์ชมเข้ามานะครับ เก็บบรรยากาศให้ดูนะช่วงแบบว่าเขาอ่าอันนี้ก็เป็นช่วงเขาเรียกอะไรนะกลอนลำเหรอ หลังจากกลอนลำเสร็จเขาน่า เขาก็น่าจะปล่อยอ่าเขาเรียก อ่า รถแห่ ส่วนมากถ้าถ้ารถแห่ขึ้นน่ะเขาจะลงแล้วคนที่เขาไลฟ์ข้างในอ่ะ อ่า วรชัย น้องตัน แล้วก็แซมนะ หรือเปล่านั่นแหละแซมสามคนขึ้นส่วนมากเขาจะลงไลฟ์กันแต่ช่วงนี้ เขาก็ยังไลฟ์อ้าวผมเห็นแวบๆเห็นแวบๆแต่เขาจำผมไม่ได้หรอกแต่เดี๋ยวได้ดูว่าใครเดินมา ใครเดินมาใครเดินมานี่นี่โอ้โหเห็นแต่เสื้อเขาหลบๆอยู่ นะ เดี๋ยวเขาเดินผ่านเขาเขาเขาเดินหลบกล้อง <laughs> คนคนดังในที่ลงคลิปบ่อยๆอ่ะ ข่าวด่วน เอามาดูคนซื้อบัตรต่อครับท่านผู้ชม ไลฟ์แบบนี้มันได้กระแสนะท่านผู้ชมนะได้ได้เหมือนช่วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ engagement แบบให้คนแบบดูคึกคักนะ ผมผมก็ผมเข้ามาที่นี่นะโอ้ เอฟ ซี โคราชเยอะมากเลยผมยืนอยู่เขาบอกช่องพี่ใช่ไหมช่องพี่ใช่ไหมดูอยู่ดูอยู่อะไรเงี้ย เยอะมาก เขาบอกเขาดูอยู่มัน สามสี่ช่อง
จับสิ่งคนนั้นข่าวเป็นราชาเป็น
เสี่ยนนท์
นี่บเหสีเคียงข้างคอยเป็น
พ่อการชัยช่องใหญ่แล้วก็สตาร์อะไรเงี้ยเขาจะดู
มากินคนในเมืองอยู่ส่วนสิบเกียง บ่เห็นหยังคงบ่แท้บ่เหลือแลสิบ่ต่อ
ผู้จัดเฮเลยครับวันนี้เพราะคนเยอะ
คิดว่าสวยอร่อยปทุม
คนเยอะมากๆเลย
น้องมีความคิดเห็นเป็นจังได
เพลงตันก็มา เพลงตันผมก็บอกเขาบอกผมก็ลงรูปให้เขาบ่อยเลยนะ
อาหารมาเด้อ
ภาพเสียงชัดเจนขอบคุณนะครับ
เป็น ของพระองค์แล้วพวกหม่อมฉันบ่คิด
คือมันไลฟ์ได้ครับไลฟ์ได้แต่ว่าช่วงโชว์ไม่ได้แต่ช่วงอันเนี้ยช่วงเรียกคนอ่ะจริงๆไลฟ์ได้ข้างในเขาก็ให้ผมไลฟ์นะ
เกี่ยงเอาซิวเอา
ธนดลเขาก็เรียกผมอยู่ บอกให้มาตั้งกล้องไลฟ์บอกไม่เป็นไรผมเดี๋ยวผมมาข้างนอก อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แฟนคลับชอบชอบแบบว่าดูบรรยากาศคนซื้อตั๋วอะไรเงี้ยคนแบบเนี้ย
สนมเสนาอามาตย์ทั้งหลาย
คนหน้าตาดีเยอะโอ้นี่เขาพกเก้าอี้มาเองด้วยนะ
ท่านลูกสาวบอกมาให้เรียบร้อย
พกเก้าอี้เห็นที่นี่เขาพกเก้าอี้กันมาเยอะนะ เพราะว่าเหมือนกับเอ่อเขามารถส่วนตัวนะมันมีรถกระบะที่จอดรถเยอะมาก เขาก็เอาเก้าอี้ส่วนตัวที่บ้านมานะเพราะว่าต่างจังหวัดไม่มีเก้าอี้ไม่มีเก้าอี้ยี่สิบบาทนะครับ
ไปห้องต่อไป
ดูบรรยากาศนะครับอ่ะไลฟ์สดก็ดูช่องข้างในนะดูบรรยากาศก็ดูข้างที่ผมนะครับเพราะว่า ตอนนี้มีไลฟ์อยู่ช่องเดียวมั้ง โอ้คนคนเข้าเต็มเลยตรงนั้นอ่ะ คนเข้าเยอะมากถือ ถือ ผมรู้แล้วเขาซื้อตั๋วไปแล้วแล้วเขาก็ไปหากินข้าว เขาซื้อตั๋วเสร็จเขาก็ไปหากินข้าวเสร็จ พอช่วงใกล้แสดงเขาก็มากัน แต่ฝั่งนี้คือซื้อตั๋วแล้วฝั่งนี้คือกำลังซื้อตั๋วเยอะมากดูดิ
ถามความจริงสักครั้ง เข้ามาในฐานะยัง บอกทางน้องให้หู
อ่าคุณ คุณสายไหม ตามน้องเพราะติดตามแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามให้นะครับ เอาหันมาอีกทีก็คนใหม่มาอีก <laughs> เริ่มเต็มไปหมดเลยครับ
น้อง ผู้อยู่
คึกคักคึกคักครับท่านผู้ชม โอ้บรรยากาศสาวน้อยนี่แบบสุดจริง เพราะผมถาม เอฟ ซี เขาบอกว่าดูทุกวงไหมเขาบอกไม่ มันแล้วแต่คนนะแต่ที่ผมก็ผมถามเขาก็บอกว่าเขาติดตามสาวน้อย แล้วก็ช่วงเขามาติดตามจริงจังอ่ะก็ตั้งแต่น้องอุ๋งอิงอะไรอย่างเงี้ย เจสี่ซานแล้ว จวดจ้าด สวัสดีคุณกำพองสวัสดีทุกคนนะครับไม่ได้ตอบใครต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีคุณเพชรชัดเจนมากขอบคุณครับ ซื้อตั๋วก็ยังมีอยู่เยอะอยู่นะ วันนี้ผมก็นั่งเสือก นั่งอยู่กับ เอฟ ซี นะซื้อ เอฟ ซี เขาปูเขาปูผ้าใบ ผมก็ฝากกระเป๋าเขาไว้แล้วก็มาเดินไลฟ์ สาวโคราชสวย <laughs> มาดูบรรยากาศดูสักพักหนึ่งอะแต่ว่าสักพักก็คงจะหมดละเพราะว่าคนก็เริ่มเข้าไปเยอะแล้ว เพราะนี่เข้าไปแป๊บเดียวเต็มแต่ผมว่าคนยังอยู่ข้างนอกอะคนคือของกินมันเยอะไง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับเดี๋ยวขอลงคลิปเท่านี้นะครับเพราะว่าอันนี้เก็บบรรยากาศ ช่วงคนมา ซื้อบัตรหน้างานนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ